ปะ เข้าสู่เอ้ยเข้าเลย เขาบอกว่าไอ้เฟย่าเปลี่ยนธาตุบ่อยเดี๋ยวนะผมกด buff ก่อน
อัพตัวเลเวลเลเวลเท่าไหร่ไปสองสี่ศูนย์
ใบเดฟกดแม่งด้วย
อะไรนะก่อน
อ่ะกดเต็มกดเต็ม
เออเอาตัวเลเวลอะไรไป
อ๋อสองสี่เอ้ยสองสามศูนย์
อ๋อโอเคโอเค
โอเคอันนี้เราต้องไปคนละทางคุณเอ เอ้ยมันต้องฆ่ามอนด้วยนะคุณเอเอ้ยอย่าอย่าอย่าไปโดนไอ้รูปปั้นแตกอ๋อแต่ถ้าเป็นระดับแบบยากเขาบอกทีเดียวตายนะ คุณคุณคุณเอมาผมก่อนได้มาผมก็ได้มันต้องฆ่ามอนด้วย
ไม่ไม่ผมใส่เซตไอ้นั่นมาไม่เป็นไรโอ้โห
ได้ไหมฆ่ามอนได้ไหม
โอ้มอนถึกเอาเรื่องอยู่นะครับพี่
ถึกที่พ่าย เอาล่าเอาล่าเขียว ตีทีละที
ตอนถึกเลยเหรอ่ะ
ไม่ดูดูของพี่ปิ้นเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อมึงดูไลฟ์อยู่เหรอ่ะ ดู live stream เหรอ
ใช่ ใช่
Damage อาจจะไม่ถึงหรือเปล่ามอนก็เลยถึก
เพราะมันยิงเบาอย่างวะ
<laughs> ใส่ของครบปะเนี่ยคุณวิน
เออมอนมันถึงนะ
โอ้ยเหี้ยโคตรถึกเลย
ปลดปล่อย
ล่าเขียง มันเข้าหกเอ็มเองมันไม่เกี่ยวเลย
อ๋อต้องปลดปล่อยซ้ายและขวาพร้อมกันคุณเอเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเอถึงลูกไฟยัง
ยังแป๊บเลย
อ๋อเนี่ยที่เราต้องลองสดคน
จำนวน monster ที่เหลืออยู่สิบหนึ่งอ่ะ ก็ต้องฆ่าให้หมดใช่ไหม
แป๊บหนึ่งตาย
ตายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เดินล้อข้างบนคุณเอเดินล้อกำแพงอ่ะข้างบน
เป็นเขียว กิมริปเปอร์
คุณเอให้ผมไปชุบอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีเด้งอยู่
คือต่อให้ดันมันให้เข้าคนเดียวมันก็มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันต้องเปิดสวิตช์สองข้างพร้อมกัน
ก็ต้องพ่วงไปทีละอะไรปะทีละด้านแล้วก็เอาพ่วงไปทิ้งไว้อีกโอ้โห
ใช่ก็ต้องพ่วง แต่มันก็ต้องเดินแพดสิบแปดไงมันต้องเดินแพดสิบแปดด้วยไงตัวพ่วงอ่ะ
กว่าจะจบ
ต้องค่อยๆเดิน อ่าเปลี่ยนท่าดี
ดีนะไม่ไม่ไปโพสต์ถามเขา ที่มาดูทางเข้าก่อน เป็นไงบ้างคุณเอไหวปะเนี่ย
ไวไว
มอนมันนี่อะมอนมันเลือดเยอะอะ
ได้เลือดเยอะ
ผมไปช่วยฆ่าก่อนดีกว่าไปจะได้ไปไว ผมมาผมมา
เอา
เอ้ยคุณเดเดินไปฝั่งนู้นก็ได้นะคุณเดเดินไปฝั่งนู้นเลยเลยล้อกำแพงไปฝั่งนู้น
อ๋อกำแพงบนมันไม่โดนเหรอแต่รูปปั้นนั้นถึง
ใช่เดินเดินล้อข้างบนนะศูนย์ละ
ถึง
โอ้เราก็นึกว่าเดินเซียนบัสนี่หว่า
เออไม่ถึงจริงอ่ะ อ่าเออ
คุณเอถึง
เราก็คิดว่าเราเฮ้ยเดินเซียนยังมาแบบไอ้เล่นล็อกแมนมาก่อนวะเนี่ย
เออลอง
คุณเอคุณเอคุณเอคุณลูกไฟ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงนะ
แล้วแล้วกด enter ทีนึงอย่าเพิ่งกดปลดปล่อยนะ ให้มันเอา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 มาไว้ที่ปลดปล่อยอะ
อ่าเอาไว้ละ
โอเคสามสองหนึ่งกดเลยครับ
อ่ะเปิดละ แล้วไงต่อ
โอเค ประตูกลางเปิดละ กลับมาตรงกลางคุณเอ
อันนี้บอสเลยปะเนี่ย
ยังยัง มันต้องเจอเฮียชูรังก่อนเขาบอกเปรี้ยวแผ่นเนี้ยมันเปรี้ยวเฮียชูรังเนี่ย โอ้ยเฮียไม่ตายเหรอวะ
เนี่ยแล้วคนไม่เข้าดิสทำไงวะเนี่ย
มันต้องก็ก็พิมพ์มาก็ได้คุณเจพิมพ์มาก็ได้สามสองหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วกด
คุณปิ้นไม่ให้คุณเอเอบีหน่อยนะมันเดินช้าเลย
เออคุณเอบีวะผม เอ บี เอ บี
อ๋อ
เอ จี ด้วย เอ จี ด้วยไม่ได้ เอ จี โอเค
เออ
เอ้ยเมื่อกี้มียิงวืดไม่คีด้วยว่ะโหคีเลยถึงปะเนี่ย
มีด้วยเหรอไม่มี
เป็นไงเจ็ดสิบแบบเมื่อกี้
เจ็ด เอ็ม อะนะ ใช่เหรอ บ้าร้อยเจ็ดสอง
อ๋อเจ็ดไอตัวนี้
เออ ไม่มันน่าจะธาตุคุณคุณมันน่าจะธาตุ
เออถ้าถ้านะถ้า
อ่ะศูนย์ละ ไม่มีอะไรสูงก็ไปเคลียร์มอนอ๋อคุณเดย์ไม่ต้องเข้ามาห้องเนี้ยเขาบอกให้ผมเข้ามาคนเดียวพอคุณเดย์รอนั้นแหละรอห้องเมื่อกี้แหละ เขาบอกให้รีบเคลียร์มอนตรงเนี้ย ถ้าไปยืนตรงรูปปั้นมันจะเลื่อนมันจะลด อย่าพยายามอย่ายืนนิ่งๆอ่ะ แต่แบบยากอะมันจะมีไอ้เนี่ยเต็มเลยไอ้ไอ้ไอ้ยูมาทูตเนี่ยเต็มเลย ห้ามยืนแช่
แล้วแบบยากมันมีอะไรดีขนาดนั้นเนี่ย
ก็อาวุธ
ดันแม่งยากขนาดนั้น
อาวุธอาวุธที่ drop มันจะเป็นอาวุธไอ้นี่เลยครับอาวุธ อาวุธอาวุธที่ reform แล้วอ่ะ อ่ะคุณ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 เอเข้ามาครับเข้ามาเลย เลยขึ้นมาห้องบนเลย เจอชูรัง
งี้ควรทำอาวุธโพนิเทนเชียติดไว้ไหมครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะอันอันนี้พี่ไม่รู้เลย
เพราะเผื่อไม่รู้อนาคตมันจะ ควรมาดาวของเซตนี้มาลงอีกหรือเปล่า
ไอชูรังนี่มันเป็นมันเป็นธาตุอะไรวะไม่น่า
แล้วแต่อาชีพไหมอ่ะ ของเพิ่ม
อะไร
โอเค
อะไร
คนที่เสียเพิ่ม
ผมผมเปิดนะคุณเอเข้าไปแทงหน่อย
นะเพื่อน
แล้วแต่อาชีพเนาะ
ไม่รู้ผมไม่รู้มันเป็นธาตุอะไรเหมือนกัน
นั่นแหละไม่รู้ไง
คุณเอเข้าไปชนคุณเอ ไอ้เหี้ยอะไรวะกระจอกจังวะไอ้เหี้ย
อะไรรอบวะอะไรรอบวะ ติดแข่งวะติดน้ำด้วย
มีด
ไม่
ไอ้ fragment เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเขาบอกว่ามันจะเหมือนไอไอ
โต๊ะอาหารใช่ไหม
ไอ สบู่ป่ะครับ
โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ fragment อันนี้ไว้ออฟเสื้อ มีอะไรวะมีอาร์เทสฟีเตอร์มีออฟด้วยนะออฟออฟสว่างจัดเลย
เออคือ
มา อ๋อเขาเขาบอกให้ยืนยืนตรงนี้อ่ะแทงยืนตรงนี้คุณดียืนตรงนั้นแหละยืนตรงนี้ข้างหน้าคุณดียืนข้างหน้ายืนข้างหน้า เออยืนโอเค โอ้ย
ฮะ
คุยง่ายเกิน <laughs> The fuck อะไรวะเนี่ย